ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดชุม ขออนุญาต สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หนึ่ง สกรระดับอำเภอกุดชุม ดำเนินกิจกรรม โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา สกร ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบลทั้ง เก้า แห่ง นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยแปดสิบ คน สอง สกรระดับอำเภอกุดชุม ดำเนินการจัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนะแนวการศึกษาต่อ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอกุดชุม นักศึกษาเข้ารับประกาศนียบัตรจำนวน แปดสิบ คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่ง โครงการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ e-learning กิจกรรมส่งเสริมการอ่านชั้นหนังสือออนไลน์ ส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน มีหนังสืออีบุ๊กจำนวน หนึ่งร้อย เล่ม สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ให้ความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เรื่องโรคแอนแทรกหรือโรคกาลี ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบสอง คน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดชุม รับบริจาคหนังสือใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ครบ เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ โครงการนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ดำเนินการในวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีตำรวจภูธรกุดชุม และที่ว่าการอำเภอกุดชุม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบหก คน งานนโยบาย กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย และงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม เข้าร่วมประชุม การเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดีมีความสุข ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอกุดชุม สอง บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม จัดทำโครงการ พัฒนาบุคลากร ด้าน การจัดการองค์ความรู้ เรื่อง การจัดทำเว็บไซต์เพื่อการศึกษา และการจัดทำแผนการเรียนรู้ และห้องเรียนออนไลน์ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในวันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอกุดชุม สาม บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม เข้าร่วมโครงการ อบรมเจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนา และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา ในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลกุดชุมพัฒนา สี่ นางสวิยผลิต ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดชุม เข้าร่วมประชุม การขับเคลื่อนนโยบาย และยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา สู่การปฏิบัติ ในระดับพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวเปิดการประชุม ในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมศรีลำดวน จังหวัดศรีสะเกษ ห้า บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม เป็นกรรมการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนา หก บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม ร่วมต้อนรับคณะกรรมการ การประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบตัดสิน โดยมีนางนันทิยาภูลทวี นายอำเภอกุดชุมกล่าวให้การต้อนรับ ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงโคขุน ตำบลหนองแหน เจ็ด บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม เข้าร่วมขบวนแห่บั้งไฟโบราณ สืบสานงานประเพณีบั้งไฟของอำเภอกุดชุม ในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อำเภอเมืองยโสธร แปด บุคลากรสกรระดับอำเภอกุดชุม เข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ และทำกิจกรรมจิตอาสา ห้าส บริเวณสกรระดับอำเภอกุดชุม ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอกุดชุม เก้า นางสวิยผลิต ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดชุม เข้าร่วมประชุม ชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด ไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น สำหรับงานอื่น สกรระดับอำเภอกุดชุม ได้สรุปเป็นเอกสารตามที่รายงานเรียบร้อยแล้ว สกรระดับอำเภอกุดชุม ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ